ที่โรงแรมก็จะมีแยก เป็น ผ้า เป็นปาจามัสที่ใช้แล้ว เป็น โทเวลที่ใช้แล้ว อ้าวแล้วถุงของกีตาร์ ขวดน้ำกีตาร์ แล้วก็เดี๋ยวมีขวดของกีตาร์ แล้วก็แยกขยะขวดไว้ตรงไหน อ่า เขาจะแยกไว้ กีตาร์ก็ต้องใส่ไว้ในอันนี้ถุงบัตรเป็นขวดพลาสติก
เรามาที่ร้านสุกิยะนะคะ
โอ้ใช้กดเมนูเลย อันนี้ร้านซุกิยะนะคะ อันนี้เช้า day เก้า ไปดูทางกีตาร์สิ กีตาร์เลือกอะไร ตามองเห็นไหมอ่ะ
ราเมง
เอาอะไร
เช้านี้สุกิยะร้านอาหาร ซึ่ง หนูใช้เงินประมาณ เจ็ดร้อยสิบ เยนค่ะ ใช้บัตรจ่ายนะคะ หนูสั่งเป็นปลาซาบะย่างเกลือ ซึ่งหนูสั่งน้ำแอปเปิลมาด้วยค่ะ
นี่แล้วเขาก็จะมีไข่แดง เดี๋ยวต้องเอาไข่แดงมาตอกใส่ในนี้ ไว้ในชาม ดูไข่มันเหนียวมาก แล้วมันสดมากเลยอ่ะ ฟืบเราจะกินอย่างนี้เลย อ่า กินไปเลยทั้งคำ ไข่ดิบ แต่ไข่มันหวานมากเลย ไข่ไม่ไม่ไม่คาวไม่อะไรเลยนะ อ่ะมาทีนี้เรามาลุย กินข้าวกันละที่สุกิยะ
ปลาซาบะย่างเกลืออร่อยมาก หนูชอบมากๆเลย ซึ่งมาทีไรหนูจะไม่ชอบของดิบเลย หนูจะชอบสั่งแต่ปลาซาบะทุกร้านเลยนะ เพราะว่าหนูไม่ชอบกินปลาดิบ ทุกคนหนูกดผิดมานะคะ ซึ่งหนูไปกดสั่งกลับบ้าน ก็เลยได้เป็นห่อกลับบ้านมาแบบนี้เลย ปกติเขาจะให้เป็นจาน เราจะนั่งรถไฟใต้ดินไปที่ Shiba Park เพื่อไปถ่ายรูปโตเกียวทาวเวอร์ค่ะ ถึงโตเกียวทาวเวอร์แล้ว
ข้อดีของสวนสาธารณะชิบะนะคะ สามารถที่จะถ่ายเห็นวิวของโตเกียวทาวเวอร์แล้ว ยังมองเห็นสวนสาธารณะได้อีก เยี่ยมไปเลย ที่นี่นะคะยังมีสนามเด็กเล่นเพียบเลย กีตาร์ชอบมาก
หนูชอบมากเลย เพราะว่ามันสามารถเล่นได้หลายเครื่องเล่น ดีด้วยค่ะ
วันที่เราไปเป็นวันธรรมดานะคะ แต่ทั้งนักท่องเที่ยวจำนวนเยอะมากเลยที่นิยมมาถ่ายรูปแล้วก็มาพักผ่อนกันที่นี่
หนูก็เล่นสมันเลย ไม่ออกเลยนะ ออกจาก Shiba Park เราจะไปกันต่อเลยค่ะ ที่ Ikebukuro
เรากำลังจะเดินทางต่อกันไปที่ Sunshine Aquarium สถานีอิเคบุคุโระค่ะ
ถึงสถานีอิเคบุคุโระแล้ว
ตาชูมือ
มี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 ตรงนี้ด้วยแม่ เรากำลังจะเดินไปกินข้าวที่แยกอิเคบุคุโระค่ะ
ไหนโผล่หน้ามาสิคะไปไหน
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน เราจะไปกินข้าวกันที่ร้าน
คาลีคาลี
คารีคารีค่ะ
ที่อิเคโบคุโระนะคะ
ชื่อว่าคาลีคาลู ชื่อร้านน่าเกลียด
ที่ ที่อิไฮโบคุโระนะคะ
เรามาทำอะไรคะ
มาดู สัตว์นะคะเรามาพิพิธภัณฑ์
มาอควาเรียมค่ะ
ใช่ค่ะ
เออซันชัยอควาเรียมค่ะ ที่ตึกซันชัยซิตี้อิเคโบคุโระ
เราจะมาถ่ายให้ดู ที่แยกอิเคบุคุโระค่ะ วุ่นวายไม่ต่างกับห้าแยกชิบูย่าเลยนะคะ คนเยอะมากๆเลย
เพราะว่ามันเป็นสถานีใหญ่ใช้ในการเปลี่ยนเส้นทางไปต่างจังหวัดหรือออกนอกเมือง โดยใช้รถบัส รถเมล์ แล้วก็รถไฟค่ะ
ระหว่างการรออาหาร ที่นี่เขาจะมีให้ พับกระดาษเพื่อรองตะเกียบค่ะ หนูเลยลองพับตามแบบดูค่ะ
แม่แตงเห็นกีตาร์นั่งพับอยู่นานมากเลย
ก็ได้ตามนี้เลยค่ะ ร้านที่เรามากินมีชื่อว่าคาลีคาลีค่ะ อาหารได้แล้วค่ะ
เกี๊ยวซ่าอร่อยไหมคะ
สั่งมาเป็น
ดูเกี๊ยวซ่าชิ้นใหญ่มาก
เกี๊ยว แล้วก็ข้าวผัดค่ะ แล้วก็ราเมง สั่งมาสามอย่าง
เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
เขาให้เยอะมากเลยค่ะ
เกี๊ยวที่นี่ตัวใหญ่มาก กินแค่ชิ้นเดียวก็อิ่มจุกไปเลยค่ะ
มีเส้นราเมง เด่นคือ เกี๊ยวกุ้ง เกี๊ยวซ่า
ถึงซันชัยซิตี้แล้วค่ะ เรากำลังจะเดินไปซันชัยอควาเรียม
อ่า
โอ้ ไปชอบบันไดเลื่อนเขามากเลย
<laughs> ชอบไหม
ชอบบันไดเลื่อน
นี่มาอยู่ที่ตึกซันชัยซิตี้นะคะ เป็น เอ่อ จะมาที่อควาเรียมซันชัย
เข้ามาแล้วข้างในสวยมากเลยค่ะ มีปลาหลายชนิดมากที่หนูเห็นที่โผล่มาบ่อยๆ คือกระเบนนะคะ ฉลามก็มีมีหลายตัวเลย ปะการังก็สวยค่ะ ปลาตัวนี้เนี่ยแปลกมากๆเลยนะคะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ที่เห็นจะมีปูทาราบะนะคะ มีสองตัวในตู้นี้ เห็นแล้ว แม่หนูก็ไม่กล้ากินเลยค่ะ มีตู้แมงกะพรุนด้วยค่ะ แมงกะพรุนมีสองแบบนะคะ มีทั้งแบบถ้วยและแบบสายค่ะ ที่หนูเจอเนี่ยตอนนี้ค่ะ เป็นแบบถ้วยค่ะ ปลาแบบนี้หนูก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะ แปลกมากๆเลย ขึ้นที่ในแนวดิ่งด้วย ตัวมันยาวมาก ต่อไปตรงนี้จะเป็นพวกสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์บก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ ที่นี่สิงโตทะเลน่ารักมากเลยค่ะ น้องว่ายน้ำเร็วมากเลย ถ่ายรูปยากมากค่ะ น้องไม่ยอมมาให้ถ่ายรูป <laughs> อันนี้คือนกเพลิแกนนะคะ ตัวจะขาวๆ สามารถอยู่ในน้ำได้ค่ะ น้องน่ารักมากเลย เวลาประมาณเที่ยงนะคะ คนเขาจะออกมาให้อาหารน้องเพนกวินค่ะ บรรยากาศรอบๆสวยมากค่ะ ตอนออก จะได้อีกหนึ่ง feel เลย ที่นี่มีทั้งโซน indoor และ outdoor ตอนนี้เราอยู่โซน outdoor ค่ะ จะเปิดแจ้งรับอากาศเลยค่ะ มาถึงโซนเพนกวินแล้วนะคะ น้องเพนกวินน่ารักมากเลย มาชูตัวให้เราถ่ายรูปด้วยค่ะ ออกจาก Sunshine City แล้วค่ะ เราจะต้องนั่งรถไฟนะคะ กลับที่อุเอโนะนะคะ ซึ่งหนูต้องแบกแม่ลงจากบันไดนะคะ เพราะแม่ปวดเท้า นี่คือบันไดเลื่อนที่ยาวที่สุดที่หนูเคยไปมาแล้วนะคะ ซึ่งมันยาวสุดๆไปเลย น่าเทียบประมาณสักห้าชั้นได้นะคะ อยู่ตรงนี้ประมาณสามนาที เอ้ย ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ เพราะว่าปกติจะใช้เวลาแค่ หกสิบ
นี่ค่ะ
วินาที
มาชิมุนิ
โอ้ยโอ้ย
อูนิ อูนิแบบไม่ต้องชิมเลย
แตะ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 เบา
มาลองอูนิครั้งที่สองของแม่หนูค่ะ
อืม
อร่อยไหม
อร่อย มันหวาน แต่เราจะได้กลิ่นคล้ายๆกับน้ำทะเล
ๆเออมันจะไม่กินของทะเลเลยเนี่ยดูต้าดูเขากินนะ
อ่าไปกินทะเลทะเล
ห้ามพลาด
อันนี้คือซาซิมิ
อร่อยเอากุ้งเลย
โอ้ยป๊าป๊าเอาหมึกเลยเหรอ
พ่อหนูก็จัดหมึกไปเลยค่ะ
ปลาหมึกอร่อย
หนึ่งอัน
วับอร่อยไหม
อืม
ไข่กรอบ
อืมน้องชิมกินหัวด้วยใช่ป่ะ
ใช่เหรอกินไปด้วยเหรอ
อืมกินหน้าหัวด้วย
เอามาตอนนี้กำลังจะแทะ
เมื่อวานแม่เมื่อวานเมื่อวานสดกว่า
กุ้งอยู่นะคะ
และนี่คือกุ้งสดที่หนูไม่เคยกินเพราะหนูไม่ชอบกินซาซิมิค่ะ
อันนี้มันอ๋อนี่มันกุ้งหวาน อ่า
นี
หัวอร่
่
ร้านนี้นะคะ
อยมาก
อยู่ในย่านอเมโยโกะค่ะ
เอามาแม่สวบเลย
โอ้อืมหวานสุโกยหวานไหม
อันนี้คือสั่งมาแค่นี้เหรอ
คาราบะครั้งแรกของกีตาร์
อ่าไม่เอาซาไม่เอาวาซาบินะ
อ่า
มาลองกินปูทาราบะค่ะ หนูกินปูทาราบะ
จัง
โอ้โหป๊ามา
ครั้งแรกเลยนะคะ
ตามมา
มา
สาธุสาธุสามสองหนึ่ง
อันนี้วาซาบิ เค็มเค็มมันมันๆเออมันออกเค็มเค็ม
อร่อยไหม
เรานึกถึงทะเลอ่ะมันจะได้กลิ่นเค็มเค็มเออ
นี่เป็นการกิน กินปูครั้งแรกของกีตาร์เลย
มันคือความเค็มเออมันคือเค็มเค็มหวานหวานอ่ะ
ชอบไหม
โอ้พี่กิมชอบมากเลยอ่ะอันนี้อร่อยมากเลยเว้ย
มันไม่ได้แบบอร่อยนะแต่ว่า
เค็มไหม
อันเนี้ยจะจ้าซอยอันเนี้ยอันเนี้ยเยอะกว่าปูอีก
อ่างั้นจิ้มกินเองเลยลูก
ไม่เอา
อ่า
จะมาสวบขาปูอีกแล้วค่ะ โอ้โห แม่หนูนี่ lover ปูเลยค่ะ แม่กินซาซิมิใช่ไหมคะ ส่วนหนูเหรอ ถังหูรูอยู่แล้วค่ะ ระหว่างรอร้านฮากาตะราเมงสองชั่วโมงนะคะ รอจนร้านข้างนอกปิดหมดแล้วค่ะ นานมากๆเลย หนูกินซาชิมิไม่เป็นเลยมาต่อที่ราเมงค่ะ ปิดท้ายวันกันด้วยฮากาตะราเมงมาทีไรที่อุเอโนะต้องสั่งค่ะ ใครไม่สั่งถือว่าพลาดนะคะ บอกเลยนะคะ ร้านนี้หนูรอหนึ่งชั่วโมงนะคะ รอนานมาก
เป็นไงคะฮากาตะ อิชิรันราเมนสมคำที่ นั่งรอไปสองชั่วโมงใช่ไหมลูก
เกินสองอ่ะ
ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้สามทุ่มค่ะ กีตาร์เพิ่งได้กินราเมน ตาชอบมากราเมน อันนี้ของแม่แตง บอกกินเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
นี่มีกินไข่ดิบด้วย น้ำซุปเขาเหมือนกับเอราเมงเลยอ่ะ มันมีความเข้มข้น
เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย